ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์บรรดาพี่น้องสมาชิกและคริสตจักรของพระเจ้า เราทั้งหลายทุกคนเป็นพระกายของพระองค์เราเป็นคริสตจักรเราเป็นนิเวศของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับดังนั้นในคริสตจักรของพระเจ้าเราเดินในนิมิตที่มาจากพระเจ้า มีนิมิต มีวินัย ทำทันทีเปลี่ยนแปลง และก็เกิดผล พี่น้องที่รักครับเราจะเกิดผลไม่ได้ถ้าเราไม่มีนิมิตเราจะเกิดผลไม่ได้ถ้าเราไม่มีวินัยฝึกฝนเรียนรู้เราจะเกิดผลไม่ได้ถ้าไม่มีการกระทำ just do it ทำทันที เราจะเกิดผลไม่ได้พี่น้องครับถ้าชีวิตของเราไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นพี่น้องที่รักครับในคริสตจักรของพระเจ้าเรามีระบบมีกระบวนการที่จะนำพี่น้องไปสู่การเติบโตไปสู่การเกิดผล เรามีการ ผนวกคนนำคนผนวกคนสร้างคนแล้วก็ส่งคนอธิษฐาน take care แชร์ชวนพี่น้องที่รักครับ และในคริสตจักรในทุกๆการก้าวเดินในทุกสัปดาห์เราก็จะมีกลุ่มเซลล์มีบทเรียนเซลล์เพื่อจะนำพี่น้องเชื่อมโยงพระองค์เพื่อจะนำพี่น้องให้สู่บรรยากาศฝ่ายจิตวิญญาณ ในการที่จะก้าวเดิน perform ในแต่ละวันพี่น้องครับเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะสามัคคีธรรมเหมือนคริสตจักรในยุคแรกและเขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างของมารวมกันเป็นของกลางมีใจกว้างขวางเพราะว่าเขาพึ่งพาในฤทธิ์อำนาจฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องครับในวันนี้เราพูดถึงกลุ่มเซลล์พี่น้องครับมีสามประการที่เราเรียนรู้คือหนึ่งรักตัวเองรักพระคำแล้วก็รักผู้อื่น ดังนั้นรักตัวเองสำคัญที่สุดก็คือว่าเรามาคุยกันในเรื่องของการเฝ้าเดี่ยว ว่าเป็นยังไงบ้างเฝ้าเดี่ยวเข้มแข็งไหมเติบโตไหมผูกพันกับพระเจ้ายังไงเมื่อเรามีความผูกพันกับพระเจ้าเราก็จะมีความสัมพันธ์กับมีทัศนคติมี mindset ที่ดีกับพี่น้องในคริสตจักรกับผู้รับใช้กับทีมงานพี่น้องครับเราจะสามารถทำงานร่วมกันได้และที่ผ่านมาเมื่อเรา recheck ก็คือว่าเรามีความบาปอะไรที่สารภาพหรือไม่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะสารภาพพี่น้องครับนี่คือประการที่หนึ่งรักตัวเองพี่น้องที่ครับพูดคุยกันหนุนจิตชูใจกันสองก็คือรับพระคำเราก็คิดถึงถ้อยคำของพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ดังพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อที่แปด ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก มีหกประการพี่น้องครับในสิ่งที่เราได้เรียนรู้คือหนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณของพระเจ้าจะนำเราคิดนำทำพูดตามแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเราเดินกับองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเราเดินกับพระองค์ด้วยด้วยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ประการที่สองพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานพลังให้เราในการเป็นพยาน นะครับ พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขาดกลัวแต่พระเจ้าประทานจิตที่เต็มไปด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตัวเอง โดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประการที่สามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำเราไปสู่ความจริงเราทั้งหลายทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ใช่เป็นทาส ดังนั้นพี่น้องนี่คือความจริง เราต้องลุกขึ้นมา ก้าวเดินกับพระองค์อย่างสง่างามในการทำกลุ่มเซลล์พี่น้องครับเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าก็จะรับรองลูกของพระเจ้าตามพระคัมภีร์พระสัญญาของพระองค์ชัดเจน ประการที่สี่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงลงโทษเราในบาปนั่นหมายความว่าพระเจ้าจะเตือนจะสอน ให้เรารู้แจ้งในความผิดพลาดเพื่อเราจะกลับมาสู่สภาพดีโดยการอธิษฐานพระวิญญาณจะเตือนและสอนเรา พี่น้องที่รักครับประการที่ห้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยพระวจนะของพระเจ้าแก่เราให้เราเก็ตให้เราเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ และพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะประทานผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้กับเราทั้งหลายที่เราจะเข้าใจความจริงพระสัญญาของพระองค์ประการที่หกพี่น้องที่รักครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เราใกล้ชิดผู้เชื่อและคนอื่นมากขึ้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำเราสู่กันกลับใจการเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า นี่คือ พลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ก็คือความเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนั่นเองครับพี่น้องครับ มีคำถามเกิดขึ้นสามคำถามก็คือว่าคุณแก้ไขปัญหาหรือเผชิญกับความอ่อนแอของคุณ ในท่ามกลางความยากลำบากโควิด สิบเก้า ปัญหาการเงิน ต่างๆมากมายคุณทำอย่างไร นั่นหมายความว่าคุณพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไหม คำถามที่สองคุณคิดว่าพระเจ้าสามารถช่วยคุณได้ไหม เราได้คุยกันพี่น้องครับเราเรียนรู้แล้วพี่น้องครับ คำถามที่สามคุณอยากให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคุณอย่างไรบ้าง อธิษฐานขอให้พระวิญญาณทรงนำพี่น้องครับ และประการที่สามก็คือว่าเรารักผู้อื่น อาทิตย์นี้เราจะพาใครมาเราจะเชื่อมโยงใครที่จะมาร่วมรับพระพรของพระเจ้าอย่างพระนิเวศคริสตจักรของพระองค์นำเขาเข้าสู่กระบวนการแห่งความรอดขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องครับสำคัญรักตัวเองรักพระคำและก็รักผู้อื่น ขอให้พี่น้องทุกคน ได้มุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่สู้ๆนะครับพี่น้องครับในกลุ่มเซลล์สวัสดีครับ